รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีใจรักชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ดูได้สนุกสนุกคุยกันทุกเรื่องนะครับ พ่อแม่น้องถามผมมาบอกว่าพระเนี่ยปางประจำวันคราวที่แล้วเนี่ยบอกแล้วก็อธิบายยืดยาวช่วยสรุปอีกทีที่ว่า พระประจำวันเกิดวันไหนปางอะไรไม่ต้องบอกว่าเป็นยังไงมายังไงปางไหนอยากจะรู้เท่านั้นเองนะครับผมก็จะบอกให้นะครับ พระประจำวันเกิดเนี่ยนะครับวันอาทิตย์เนี่ยคือปรางถวายเนตรนี่นะครับอันนี้คือวันอาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านที่เกิดวันอาทิตย์คือพระ ปางถวายเนตรนะครับเป็นพระยืน มือทั้งสองประสานเข้าด้วยกันนะครับเป็นพระปางถวายเนตรอันนี้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ท่านก็ เอาไว้บูชาเพราะเป็นพระ ประจำวันของท่านนะครับพระประจำวันของท่าน ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ก็จะเป็นพระยืนอีกนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับวันอาทิตย์พระปางถวายเนตรนี่ก็คือพระยืนนะครับวันจันทร์ก็พระยืนอีกครับคือพระปางห้ามญาตินะครับ พระปางห้ามญาติประวัติผมเล่าให้ พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วเป็นยังไงนี่นะครับพระวันจันทร์ปางห้ามญาติก็คือ พระยืนนะครับโดยที่มือทั้งสองข้างหรือพระหัตถ์ทั้งสองข้างยกขึ้นนะครับ ก็เป็นพระยืน ก็ผู้ที่เกิดวันจันทร์อยากจะบูชา พระประจำวันก็ต้อง พระปางห้ามญาติ ผู้ที่เกิดวันอังคาร ก็เป็นพระปางไสยญาติหรือปางนอนนั่นเองนะครับนี่ท่านไปหามาบูชา จะไม่ค่อยมีคนสร้างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พระปางไสยญาติหรือพระนอนเนี่ย วางบูชาลำบากนะครับเพราะว่าพระส่วนใหญ่ก็ เป็นพระนั่งปางสมาธิกันหรือปางมารวิชัยพระนอนนี่จะเห็นว่านอนแล้วก็ เอาแขนข้างขวาไว้ที่หนุนหัวนะครับหรือพระหัตถ์ขวาหนุนหัว คือปางไสยญาตินะครับ ส่วนวันพุธเนี่ย มีสองปางนะครับวันพุธเนี่ยกลางวันเนี่ยก็เป็นพระยืนอีกครับ พระปางอุ้มบาทครับ อุ้มบาทก็จะมีบาทมาด้วยนะครับเป็นปางอุ้มบาทพ่อแม่พี่น้องที่เกิดวันพุธเนี่ยท่านก็ต้องดูว่าพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนนะครับถ้าพุธกลางวันก็เป็นพระปางอุ้มบาทจะเห็นว่ามีบาทอยู่ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆก็จะมีปางอุ้มบาทอยู่ ส่วนท่านที่เกิดวันพุธตอนกลางคืนก็เป็นพระอีกปางหนึ่งครับ คือ ปางป่าเลไลครับ พระปางป่าเรไลก็จะเป็น นั่ง ห้อยพระบาทลงทั้งสองข้างแล้วก็จะมีลิงมีช้างอยู่นะครับพอออกป่าก็ประกอบไปนั่งแล้วก็ หงายพระหัตถ์ลงพระบาทก็ วาง ราบลงนะครับวาง ลงตามในรูปนะครับคือ ผู้ที่เกิดวันพุธ กลางคืนก็เป็นพระปางป่าเรไร ผู้ที่เกิดวันพฤหัสผมเนี่ยครับเกิดวันพฤหัสหาพระง่ายครับวันอื่นหายากวันพฤหัสหาง่ายครับ ก็คือพระ ปางสมาธิ พระปางสมาธิก็คือเอามือหรือพระหัตถ์ทั้งสองข้างวางแล้วซ้อนกันแล้วนั่งขัดสมาธิ พระส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองปางนี่แหละครับปางสมาธิ กับปางมารวิชัยหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสะดุ้งมารนะครับสะดุ้งมารก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ส่วน วันศุกร์ก็จะเป็นพระยืนอีกนะครับ พระยืนคือ ปางรำพึงครับ ปางรำพึงก็คือ เอาพระหัตถ์ทั้งสองข้าง วางไว้ที่พระอุระทั้งสองข้างเป็นพระยืนนะครับ ปางรำพึง ปางรำพึงคือ พระประจำวันวันศุกร์เป็นพระยืน ท่านจะเห็นว่า พระยืนค่อนข้างจะหายากแต่ถ้าถามผมว่าเอ๊ะทำไมปางมารวิชัยไม่มีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมาร เป็นปางที่มารต้องสะดุ้งเป็นปางที่ก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้ เป็น พระ พุทธเจ้าของเราเนี่ยนะครับ ก็นั่งปางมารวิชัยแล้วเข้าสมาธิหาปางมารวิชัย หรือสะดุ้งมารมีเยอะเลยครับมีเยอะเลยผมวันหลังจะเอามาให้ดูนี่นะครับสำหรับวันเสาร์คือปางนาคปรกครับ นาคปรก นาคปรกก็จะเป็นนั่งสมาธิเนี่ยแหละครับแล้วก็มี พญานาคมา ขดอยู่จะเห็นว่าเอ๊ะแล้วพระปางมารวิชัยเนี่ยมีเยอะมากทำไมไม่มีประจำวันอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่ทราบถ้าพระปางมารวิชัยยังไงก็อันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องดูนะครับผมให้ดู เอาหนังสือมาให้ดูเลยนี่ครับ นี่แหละครับเป็นต้นตำรับองค์ครูเลยครับเป็นพระสุโขทัยนะครับพระสุโขทัยเนี่ยท่านจะเห็นว่าฐานเนี่ยจะเล็กกว่าหน้าตักที่เรียกว่าฐานเขียงนะครับเนี่ยแล้วมือข้างขวาก็จะทิ้งลงหรือพระหัตถ์ข้างขวาพระหัตถ์ข้างซ้ายก็จะวางนั่นลงมีเยอะมากเลยครับพระจะเห็นว่าทุกองค์ที่ท่านไปไหว้ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินราชอะไรเนี่ยนะครับก็พระสำคัญสำคัญจะเป็นปาง มารวิชัยหมดนะครับมารวิชัยหมดก็ ทำไมถึงไม่เป็นพระประจำวันก็ไม่ทราบ อันเนี้ยก็อยากจะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ที่ถามมาได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พระ ปางวันต่างๆมีอะไรบ้าง และ ท่านที่ต้องการที่จะ หาไว้บูชาก็ ไปหาดูได้นะครับวัดต่างๆก็จะสร้างเยอะนะครับเยอะแต่ถ้าจะนิยมพระโบราณก็หายากหน่อยนะครับเพราะว่าพระโบราณส่วนใหญ่หรือว่าพระ ที่มีเป็นร้อยๆปีก็จะเป็นพระปาง มารวิชัยกับปางสมาธิ อย่างพระหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นปาง สมาธินะครับ หลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นพระไม้นะครับไม่ใช่พระปูนเอาปูนฉาบไว้ เชื่อผมเลยครับเชื่อผมเลยเพราะตอนนั้นเนี่ย พระหลวงพ่อโสธรเนี่ย หน้าตักกระเทาะปูนที่ออกกระเทาะร่อนเป็นไม้ข้างในครับลงลักไว้ดำเลยนะครับผมได้มีโอกาสไปดูตอนนั้น เพื่อนกันเป็น ผู้ว่า ฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นน้องพี่เสือเนี่ยแหละครับกุลวณิชนะครับทิติวัฒน์กุลวณิชเนี่ยแหละครับภรรยาเขาก็เป็นเพื่อนกับผมนะครับคุณนิดเป็นพลเรือตรีก็พอกระเทาะก็เลยชวนพวกเราไปดูกันก็ไปดูกระเทาะประมาณสักฝ่ามือได้ครับข้างในเป็นไม้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับว่า พระหลวงพ่อโสธรทำไมถึงลอยน้ำมาได้เพราะเป็นพระไม้ครับแต่เมื่อนำขึ้นมาตั้งแล้วกลัวคนจะขโมยก็เลยโบกปูนไว้เสียดายจังนะครับว่าไม่ได้เห็นองค์ในทั้งองค์ว่า ไม้อะไรแล้วใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยแกะด้วยไม้ท่อนเดียวหรือเปล่า อันเนี้ยที่เราอยากเห็นแต่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าสาธุชน ได้ โบกปูนทับแล้วก็ไม่ยอมแกะแน่คงไม่มีใครยอมแกะแน่นะครับไม่ยอมกระเทาะออกเพื่อจะดูองค์ใน ก็ชุดของหลวงพ่อโสธรก็มีพระพี่พระน้องก็มีพระวัดบ้านแหลมนะครับก็จะลอยน้ำมาหลายองค์ก็มีบ้านแหลมด้วยที่เป็นพระยืนนะครับก็จะมีมา หลายองค์เหมือนกันส่วนพระทองคำที่วัดไตรมิตรเนี่ยเป็นพระสุโขทัย พระ สุโขทัยที่ไตรมิตรเนี่ยหุ้มปูนไว้แต่ปูนกระเทาะ ก็เลยไปเห็นเป็นพระทองคำเป็นการสื่อสารของคนสุดยอดนะครับข้าม ศตวรรษ โดยที่พ่อแม่พี่น้องไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไปอ่านเลยนะครับประวัติ ใต้ฐานนะครับยังมีประแจกลมาเพราะพระ วัดไตรมิตรถอดได้นะครับถอดแขนหรือผ้าหัตถ์ได้ถอดได้เอาเครื่องมือหรือประแจถอดมาด้วยและข้อสำคัญคือเอาทองคำ ใส่ใต้ฐานมาด้วยหวังว่าคงอยู่นะครับคงไม่มีใครขโมยไปอันเนี้ยก็สร้างวิหารใหม่ใหญ่โต คนดูแลผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็เจ้าคุณธงชัยนะครับไปหาท่านได้ท่านก็เป็นเกจิ องค์หนึ่งเหมือนกันตอนนี้ขึ้นมาเป็นน่าจะเป็นเจ้าคุณพรหมแล้วมั้งครับไม่ได้พบท่านนานท่านก็จากสามัญลาเทพธรรมน่าจะพรหมแล้ว ยังอายุไม่มากก็โอ้โหแต่เก่งหลายเรื่อง พระวัดไตรมิตรเป็นพระสุโขทัยนะครับพระสุโขทัยเนี่ยฐานจะเล็กกว่าหน้าตัก แต่หลวงพ่อโสธรเป็นพระอยุธยาครับเพราะพระอยุธยา ไรพระศกเนี่ยจะเป็นหนามขนุนส่วนสุโขทัยเนี่ยจะเป็นก้นหอยถ้าพ่อแม่พี่น้องถามว่าต่างกันยังไงเดี๋ยวผมหาให้ดูเลยว่า ก้นหอยกับหนามขนุนต่างกันยังไง นะครับอ้าวอย่างเนี้ยนะครับอย่างเนี้ย ดูที่พระเศียรนะครับจะเห็นว่า เป็นหนามขนุนเต็มเป็นเศียรไปหมดเห็นไหมครับเป็นหนามขนุนนะครับเป็นหนามขนุนนี่แหละครับเป็นพระ ของยุค อยุธยา อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นพระที่ของสุโขทัยแล้วโอ้โหจะเป็นก้นหอยเลยครับนี่ดูองค์ใหญ่นี่องค์ครูเห็นไหมครับจะเป็นก้นหอยมาผมนี่ก็เซียนพระเหมือนกันแต่ก่อนนะครับตอนนี้ชักแย่เห็นไหมครับเป็นก้นหอยวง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 นั่นแหละครับนั่นแหละครับส่วนทางขวามือนะเป็นเกศนะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ พระแต่ละสมัยก็สร้างมาไม่เหมือนกันนะครับพระเชียงแสนก็ เกศก็จะเป็นคล้ายๆกับสุโขทัยนะครับส่วน จะถอดได้ถอดไม่ได้ก็แล้วแต่ องค์นะครับส่วนสุโขทัยเนี่ยพระจะสวยมาก เชียงแสนก็จะมีเยอะมากสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามเพราะเชียงแสนเขาเป็นราชอาณาจักรมานานมาก ยาวตั้งแต่สุโขทัยจนหมดอยุธยาสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามพระก็จะต้อๆนะครับพระต้อๆก็ยังมีแบบขนมต้มด้วยก็จะรูปร่างต้อๆแต่ว่าสุโขทัยเนี่ยจะสวยที่สุดองค์สวยที่สุดที่ยอมรับก็คือ ปางลีลาสุโขทัยครับเนี่ยที่นั่นให้กันนะครับ ส่วนต้นอยุธยาเนี่ย ก็ จะเป็นไหลพระศกองค์นี้องค์ครูเลยครับทำด้วยทองคำ นะครับเจอที่กรุ เราเรียกว่าอู่ทองเพราะต้นอยุธยาศิลปะจะเป็นแบบนี้ครับมีอิทธิพลของลพบุรีเข้ามา เม็ดพระศกจะเป็นหนามขนุนและหน้าจะเป็นหน้าคนนะครับที่เขาบอกว่าแข้งสันเห็นไหมครับแข้งจะเป็นสันคางคนก็จะเป็นอย่างนี้คือ พระอยุธยายุคแรกอู่ทองแต่ถ้าลพบุรีนี่เลยลพบุรีนี่ก่อนสุโขทัยพระยืนนี่นะครับเหมือนเทวรูปเหมือนเทวรูปนะครับองค์ที่เป็นทองคำยกมือขึ้นนี่แหละครับแล้วตรงนั้นบินเนี่ยเพราะว่าไปขุดเจอคนไปขโมยครับนี่เจอในกรุอยุธยานะครับที่เป็นทองคำน่าจะเป็นกรุวัด มหาธาตุหรือวัดใหญ่ชัยมงคลผมจำไม่ได้แล้วโอ้โห รถ10 ล้อบรรทุก8 คันยังไม่หมดเพราะว่าขโมยมันขโมยไปเยอะแล้วนะครับยังเหลืออีกพระในแต่ละ ยุคแต่ละสมัยก็บ่งบอกถึงศิลปะ ของคนในสมัยนั้นสุโขทัย เต็มไปด้วย ความสุขพระก็หน้าตาสวยนะครับหน้าตาสวยอ้าวเราไป ดูกรณีตัวอย่างกันสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดู กรณีตัวอย่างของผู้ที่ ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh ไปดูกันเลยครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh ของเรา คือคุณแม่เพชรราพรโอ้โห
นามสกุลอะไรคะ
สุขเสวี
สุขเส
สุขเส
วี อายุ
74
<laughs> คุณแม่นะคะอายุ 74 แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะมีปัญหาทั้งในส่วนของเรื่องสุขภาพอะไรคะคุณแม่
ค่ะ
ก็
เบาหวาน
เบาหวาน
อืม
แล้วก็ความดัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ หัวใจมันสั่นบางทีมันเหนื่อยสั่นต้องรีบกินแล้วหายเลย
เหรอกินปุ๊บหายปั๊บเลยเหรอ
หาย
ไออาจารย์ใจสั่นนี่มันเป็นไงคุณแม่คะ
อย่างกับว่าเรามันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือทำงานมากมันจะเป็นเฉพาะเวลาไหนเป็นช่วงเวลาไหม
ถ้าเราไม่ได้กินมันก็จะเป็นไง
ฮะ
เหรอ
เราต้องรีบกิน
คือหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาการใจสั่นเนี่ยมันไม่เป็นเวลาหรือว่า
ค่ะ
มันไม่เป็นอ่ะ
มันเป็นเฉพาะเวลาที่เราเหนื่อยทำงานมาก
เราเหนื่อย ใช่
อืมคือเมื่อไหร่ที่เราทำงานมากๆใช่ไหมคะคุณแม่จะมีความรู้สึกว่าใจมันเริ่มสั่น
อ่า ใช่ใช่
พอใจเมื่อก่อนเนี่ยมันอาการใจสั่นเนี่ยเป็นมานานหรือยัง
ไม่นานนะ
อืม
อะไรโรคอะไรเป็นมาก่อนคะคุณแม่คะ
ถ้ากินเนี่ยแล้วก็หาย เบาหวาน
อืม
เบาหวานมาก่อนแล้วก็
อืม
แล้วก็ความดัน
ต่อด้วยความดัน ค่ะ
อืม
แล้ว